สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลุงคนก็เป็นได้หิวกระมูลเนาะก็เป็นได้หิวกระมูลเนี่ย
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
ก็เป็นได้หิวกระมูลเนี่ยอุ้ยใครอ่ะสวัสดีค่ะเรียง
ยาฟ้าถาม คนสวย
อยากกินตำบักหุ่ง
อยากกินปลาร้า กินได้แล้วนะ อีกสิบมือกับพ่อสองเดือน
ผัดไทยรสต้นหอม
ล่าสุดอุ้ยก็ใส่หลาคะแนนฮอตตี้
ต้องกินอะไรใจยากปลาร้า
อืม
กระเพาะปลาขนมจีน
พ่อกินแก้วกับปีร่องเบิ่งแล้วหมู่บ้านนี้
ผมสู้รถอยู่ใส่
มันเป็นอันขั้นๆเป็นแสบๆปลายดังเขาก็เลยไปกินซ้ำ
อยู่กับเขา หมดรถด้วยพี่
คอยจมูกคอยว่าย่านแล้วคอยย่านตะจี
น้ำตาลนิสัย
จะพากินค่ะอดเอาค่ะเนาะ กินแล้วกินกินแก้วกับปีหมู่บ้านหัวเลยเป็น
กระเพาะปลามีอยู่
เป็นเก็บเก็บปลายดังเป็นอันนี้ไปเลย
ปลาร้าแล้วต้มเหรอได้ล่ะ
โอ้ยก็อยากค่ะเนาะต้มกันสิป้าแดกคือเขาหันตัว
ใส่อีกก็ได้
นี่ก็อยากกินอันข้าวปุ้นเจ้า
เอาอยู่ใส่ละมาอยากกินกับ
ก็อยากกินข้าวปุ้นเจ้า นี่ นี่ กะมองเนี้ยเก่าได้ยังที่ทั้งรวมเก่ามูอยู่ว่าหัวคนวะ เป็นแสบอยู่ บรรยากาศนะคะ
ส่วนใส่น้ำปลากันนะน้ำปลากับความมักดอกที่เก่าตัว
ข้าวปุ้นนะกับมักดองแล้วค่ะ
เออกินโลดซิม
เอาใช้เส้นสดหรือเปล่า
เป็นได้อยากเนี่ย นี่เรื่องใจเสียงมีที่ล่ะ เกมทำอะไร
ข้าวผัดครับ
เออแม่จะกินอันนี้แหละแม่กินด้วยหน่อยผัดให้ใคร
ผัดให้เราได้แหละ
โอเคแม่ขอจานหนึ่ง
แล้วก็มีแกงอ่อมปลาช่อน
อย่า อย่าใส่อาหารทะเลนะ อย่าใส่อาหารทะเลนะ
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ข้าวมันไก่ด้วยมีมีแค่นี้
โอเคแม่ขอจานหนึ่งนะลูก
ต้นหอมก็หมด <laughs> เอาไปใส่
ต้นหอมหมดเหรอ
ใช่ เดี๋ยวมีหมูย่างกับคอหมูย่างซี่โครงย่างกับคอหมูย่างอีก
เออแม่อยากกินซี่โครงย่าง ชอบชอบอยู่ อันนี้ใครทำอ่ะ
นะ
อันนี้ใครทำ
น้องเจเท่
ป๊าด
น้องไนมีตัวเล็กช่วยกัน
เดเด้กับพ่อปลาโอ้โห ว่านะ สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะรอกินข้าวกับครอบครัวนะคะเพราะว่าเรากินอ่าปลาร้าไม่ได้เราก็จะกินข้าวผัดนะคะ
เอาเปล่าอยู่ใส่
แม่ด้วยมาได้เลย
กระเป๋าอยู่ใส่เย็น
ฮะ
กระเป๋า
ข้าวข้าวสวย อยู่ข้างบนเลยครับ อันนี้มันเป็นข้าวเย็น
โอเคจ้าได้แล้วจ้า
ได้
กินอันนี้
เรืองศักดิ์เป็นเชฟเหรอ
เชฟนะคะ
เชฟเรืองศักดิ์เชฟเรืองศักดิ์
น่าจะพอแล้วเหรอลูก
ไปไหม
ไม่กินบ่ไปหรอลูกทำมาบ่บ่ยังเขาโยกินซอย ไม่ต้องเขาพ่อปลาแบบเป็นเสียดื้อ
กินไหม
แต่ว่าเอากินเองก่อนใช่ไหมพี่ยัง
เช
เอาไหมค่ะบ่เบิด
พี่ ไม่กลัว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้าวสวยอยู่ใส่อ่ะ
กินในรูปซ่อนซ่อนซ่อมซ่อมซ่อม
ข้างบนปะอามามัน
เออโอ้ยก็หลายนะพี่จะกินเบิด อยากกินข้าวปุ้น
มาเปลี่ยนกันที่ไหนมา
จ้า จะบอกข้าวปุ้นเจ้าเป็นแสบแห้งมันก็หลายเด็กๆเห็ดไว้โอ้ยเป็นแสบ ที่กินมะขามเลยเนาะ ที่กินมะขามเลยเนาะ
ก็ใส่สวยดีก็ใส่พุ่ม
เนี่ย
เอาใส่พุ่ม
โอ้ยเนี่ย อย่างน้ออย่างน้อคือไวๆเดี๋ยวน้อ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศบ้านบอสนะครับ
ตีนไก่นี่มันนั่นนี่หรอ
ได้เลยโอ้ไปลูก
อันนี้อะไรอ่ะ
ตีนไก่ ผมว่าบ่ตีนไก่
อ๋อ แล้วน้อง
ขอบคุณ
น้องชื่อทำอะไรอ่ะ
อันที่จริงแล้วฉันต้องไปจัดโต๊ะก่อนเด้ ต้องเอากับ ต้องไปจัดโต๊ะ เอาเอากินนะ
ไปนั่งล่ะเบิ่งเก้าอี้เนี่ย
โอ้ยบางทีล่ะ แต่เพื่อนเราดิ่งมันทางพี่โอ้ยมันสั่น
เบิ่งเก้าอี้เนี่ยส่วนน้องไปนั่งเบิ่งได้ล่ะพี่น้อง คือจังน้องเจ้าของผู้น้อยนี่ล่ะ
ไม่ได้บอกเด้อไม่ได้บอกเด้อบอกเองเด้อ
บ่มันก็ผสมคนน้องคนผสม
บอกเองเด้อไม่ได้บอกเด้อ
บ่เดี๋ยวไม่กินข้าวเหนียวกับปลาร้าทอดนี่
ยายถวดขึ้นนางส้มวิวอยู่แต่บน
ไม่กินปลาร้าทอดจ้า
ที่ขาระบายยายทวด
กินแล้วแล้วมา เนี่ยเดี๋ยวจะ
กินแล้วบอกแม่กินแล้วบอก
กินบักแตง
ใช่ปะ
โอ้ยอร่อย
อันนี้ปลาร้าใช่ไหมปลาร้าทอดใช่ไหม
ปลาร้าทอด
พี่เลี้ยงด้วยเดี๋ยวเนาะ
หัวแตกค่ะ
เห็นมาตะกร้าว่า ต้องให้กินโดนปันไดให้กินปลาร้าก็กินได้
เดือนหนึ่งจ้ะแม่
มันห่อนเดือนละไป
หอนแล้ว
ห่อนก็กินได้
โอเคเลย
หนูว่าท่านไก่กินหนูกินอันเกี่ยวกับผิวบ้านนี้
ขั้น
มันอันคัน
ไม่ปวด
กินบ่ได้
มันปวดมันปวดมองปลายดังหนูก็เลยอันว่าไหนกิน
บ่ได้
ยังไม่ชอบครับครับ
ก่อน เพราะปกติการซ้ำลายก็บ้านก็เมืองเขามันก็เลยสิบ่เศร้าได้ขึ้นมือ
นะครับ
ก็เลยบ้านไหนกิน
บ้านเมืองเขาเศร้าตัวนี้ก็นานเศร้า
บางทีก็เลยอยากเห็นมาเห็นมาแล้วเศร้าโหลดของหนูจนสิเป็นเดือนยังเศร้าซ้ำนี่ห้องก็เศร้าซ้ำนี่ตะกี้ยังเป็นเหลืองเหลือง
โอเคจ้าเจอกันใหม่นะจ้า